อย่าปล่อยให้ปัญหาสุขภาพเหงือกมาทำลายฟันอันแสนสำคัญ ปัจจุบันคนไทยกว่า 50% กำลังมีปัญหาสุขภาพเหงือก คนกลุ่มนี้ใส่ใจดูแลเรื่องการกินและการออกกำลัง แต่ละเลยการดูแลสุขภาพเหงือกและช่องปาก ยิ่งช่วงนี้คนอยู่บ้านมากขึ้น แต่ผลสำรวจพบว่าการแปรงฟันกลับลดลง รู้ตัวอีกทีก็ต้องไปพบทันตแพทย์ เจอค่ารักษาสูงๆ โดยหนึ่งในต้นเหตุของปัญหาสุขภาพเหงือก คือการสะสมของคราบพลัคหรือแบคทีเรีย บริเวณรอบๆขอบเหงือกและคอฟันทำให้มีกลิ่นปากและเลือดออกขณะแปรงฟัน หากปล่อยทิ้งไว้จะนำไปสู่โรคเหงือกอักเสบรุนแรง เหงือกร่น และสูญเสียฟันในที่สุด เราจึงควรแปรงฟันอย่างถูกวิธีร่วมกับการใช้ยาสีฟัน ที่ช่วยดูแลสุขภาพเหงือกให้เป็นประจำทุกวันตั้งแต่ตอนนี้ Parodontax มีส่วนผสมของโซเดียมไบคาร์บอเนตสูงถึง 67% จึงช่วยขจัดคราบแบคทีเรียสะสมได้ดีกว่าถึง 4 เท่า ช่วยลดและป้องกันปัญหาสุขภาพเหงือกได้อย่างมีประสิทธิภาพ และช่วยให้ลมหายใจสดชื่น และเพื่อสุขภาพเหงือกที่ดี ลงทุนแมนก็มีโปรโมชั่นพิเศษจาก Parodontax มาฝากกันด้วยนะครับ